สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนวันนี้นะคะครูขนมจีนนะคะ ก็จะมาสอนในรายวิชาภาษาไทยนะคะ วันนี้ครูก็จะมาให้ความรู้นะคะในเรื่องของ อักษรไทยนะคะ เด็กๆเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ อักษรไทยนะคะก็คือหมายถึงตัวหนังสือนะคะที่ใช้ในภาษาไทยนะคะ มีทั้งหมด 4 ชนิดนะคะก็คือ พยัญชนะไทยนะคะ พยัญชนะไทยก็จะมีทั้งหมดกี่ตัวเอ่ย พยัญชนะไทยมีทั้งหมด 44 ตัวนะคะ กอไก่ถึงฮอนกฮูกนะคะ แล้วก็จะมีสระนะคะ สระ แล้วก็ วรรณยุกต์นะคะ แล้วก็ตัวเลขนะคะ อักษรไทยนะคะ เด็กๆจำไว้เลยนะคะ หมายถึงตัวหนังสือที่อยู่ในภาษาไทยนะคะ มีอยู่ 4 ลักษณะ พยัญชนะ สระ วรรณยุกต์ แล้วก็ตัวเลขนั่นเองนะคะทีนี้เรามาดูกันนะคะ พยัญชนะไทย 44 ตัวนะคะ ก็คือกอไก่ถึงฮอนกฮูกนะคะ พวกเราน่าจะรู้กันอยู่แล้วนะ เป็นการทบทวนความรู้เดิมด้วยนะคะ ทีนี้สระในภาษาไทยนะคะ ก็จะมีทั้งหมด 32 เสียงนะคะ ก็จะแบ่งเป็น 2 ลักษณะด้วยกันนะคะ ก็จะมีเป็นสระอะนะคะ สระอุนะคะ สระเสียง อันนี้จะเป็นสระเสียงสั้นนะคะ เด็กๆ อันนี้จะเป็นสระเสียงสั้นเนาะ ก็จะมีอยู่ 18 เสียงนะคะ สระเสียงสั้นนะคะ สระเสียงสั้นนะคะ ต่อไปนะคะ สระเสียงยาวนะคะ มีทั้งหมด 14 เสียงนะคะ อย่างเช่นสระอา สระอูนะคะ สระโอนี่นะคะ เป็นสระเสียงยาวนะคะ ทีนี้นะคะเด็กๆมาดูวรรณยุกต์นะคะ วรรณยุกต์จะมีอยู่ 4 รูป 5 เสียงนะคะ 4 รูปก็คือนะคะ เอกโทตรีจัตวานั่นเองนะคะ 5 เสียงก็คือสามัญเอกโทตรีจัตวานะคะ เป็นการทบทวนความรู้นะคะเด็กๆส่วนใหญ่นะคะวรรณยุกต์ก็จะอยู่บนพยัญชนะนะคะ ทีนี้นะคะเด็กๆตัวเลขไทยนะคะ ก็เป็นตัวอักษรที่ใช้ในภาษาไทยเหมือนกันนะคะ ใช้แทนจำนวนจริงนะคะ มีตั้งแต่0ถึง10เลยนะคะ0ถึง10ตัวนะ ทีนี้นะคะเรามาเล่นกิจกรรมกันนะคะ ให้พิจารณาประโยคต่อไปนี้นะคะ ว่าไม่มีตัวอักษรไทยใดนะคะ ชนิดใดเนาะอย่างเช่นตัวอย่างว่าแม่หั่นผักนะคะ แม่หั่นผักนะคะ เด็กๆดูซิว่าไม่มีอะไรวรรณยุกต์มีไหมมีนะคะ สระก็มีพยัญชนะมีแต่ไม่มีตัวเลขนั่นเองนะคะ ดังนั้นที่ไม่มีก็คือตัวเลขนะคะ ต่อไปปลาว่ายน้ำนะคะปลาว่ายน้ำก็ไม่มีอะไรเอ่ยไม่มีตัวเลขนะคะ เด็กๆดูคำข้างบนนะ แล้วก็นกหนึ่งฝูงบินกลับรังนะคะ ไม่มีอะไรเอ่ย ไม่มีวรรณยุกต์นะคะ ไม่มีวรรณยุกต์เนาะทีนี้เด็กๆมาดูใบงานของพวกเรานะคะ ให้เด็กๆนะคะ เปิดแบบฝึกหัดนะคะ เล่มนี้เลยนะคะ เปิดไปที่หน้า 6นะคะเด็กๆ หน้า 6นะคะ เปิดไปที่หน้า 6 ให้เด็กๆนะคะ เรียงคำอักษรที่กำหนดให้นะคะ เป็นคำที่ตรงกับรูปภาพนะคะเขามีอักษรมาให้ อย่างเช่นรูปแรกเป็นรูปของต้นไม้นะคะ ดังนั้นให้เด็กๆเขียนคำว่าต้นไม้นะคะ เป็นการเรียงอักษรให้ถูกต้องนะคะคำว่าต้นไม้นะคำที่สองนะคะคำว่าอะไรเด็กๆดูรูปภาพแล้วก็เขียนให้ถูกต้องนะคะ ก็จะประมาณนี้เนาะวันนี้นะคะ งานก็จะมีอยู่แค่หนึ่งหน้านะคะ ถ้าไม่เข้าใจตรงไหนสอบถามเพิ่มเติมมาได้เลยนะคะ ไม่ยากเนาะอย่างรูปที่สองเด็กๆก็เดาได้เลยว่าเป็นรูปของ สับปะรดนั่นเองนะคะ เด็กๆก็เขียนคำนะคะ ลงในช่องนี้ได้เลยนะคะ ถ้าใครไม่เข้าใจมีคำถามสอบถามเพิ่มเติมมาได้เลยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ อย่าลืมดูแลสุขภาพร่างกายของตัวเองด้วยนะคะ เด็กๆ สวัสดีค่ะ